สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์ NEWS สำนักแรงงานสัมพันธ์จัดประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจ ไปรับชมกันเลยค่ะ วันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที นางสาวสุนันท์เพชรชู หัวหน้าผู้ตรวจราชการกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการพิจารณาสภาพการจ้างของรัฐวิสาหกิจ ครั้งที่ สามทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีอนุกรรมการฝ่ายนายจ้าง ฝ่ายลูกจ้าง และฝ่ายรัฐ เข้าร่วมประชุมผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ ณ ห้องประชุมสอนนิคมจันทรวิทูล ชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เพื่อพิจารณากรณีรัฐวิสาหกิจขอปรับปรุงสภาพการจ้างที่เกี่ยวกับการเงิน โดยที่ประชุมมีมติดังนี้ หนึ่ง เห็นชอบให้การไฟฟ้านครหลวง ปรับเพิ่มค่ารักษาพยาบาลประเภทผู้ป่วยนอกของสถานพยาบาลเอกชน สำหรับพนักงานและบุคคลในครอบครัว จากเดิมเต็มจำนวนเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน สามพันหกร้อย บาทต่อครอบครัวต่อปี เฉพาะนอกเวลาทำการของการไฟฟ้านครหลวง เป็นเต็มจำนวนเท่าที่จ่ายจริงแต่ไม่เกิน ห้าพัน บาทต่อครอบครัวต่อปี โดยให้มีผลตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีให้ความเห็นชอบ และให้การไฟฟ้านครหลวง จัดทำข้อมูลเกี่ยวกับแผนการควบคุมค่าใช้จ่ายที่เป็นรูปธรรม เพื่อนำเสนอต่อคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ต่อไป สอง กรณีธนาคารอาคารสงเคราะห์ ขอปรับปรุงบัญชีโครงสร้างอัตราเงินเดือน และขอปรับเงินเดือนของพนักงาน ที่ประชุมมีมติให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์จัดทำข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับแนวทางหรือแผนงานการจัดหารายได้หรือประหยัดค่าใช้จ่าย เพื่อรองรับค่าใช้จ่ายที่จะเกิดขึ้น แผนบริหารความเสี่ยง รวมทั้งประมาณการค่าใช้จ่ายที่จะเพิ่มขึ้นใหม่ หากธนาคารมีการปรับค่าจ้าง ชดเชยให้ลูกจ้างที่ได้รับผลกระทบ จากการปรับอัตราแรกบรรจุของลูกจ้างรัฐวิสาหกิจ ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรอความเห็นจากกระทรวงการคลัง ตามมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ ประกอบกับการพิจารณาเรื่องดังกล่าว ได้มีมติคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่เห็นชอบในหลักการแนวนโยบายการปรับโครงสร้างเงินเดือนพนักงานของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารออมสิน และธนาคารอาคารสงเคราะห์ ภายใต้เงื่อนไขและระยะเวลาที่กระทรวงการคลังกำหนด เพื่อมิให้เกิดความเหลื่อมล้ำระหว่างกัน ดังนั้นเพื่อให้เป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง จึงเห็นควรให้ธนาคารอาคารสงเคราะห์ดำเนินการให้สอดคล้องกับมติคณะรัฐมนตรีดังกล่าว เพื่อนำข้อมูลมาประกอบการพิจารณาคณะกรรมการแรงงานรัฐวิสาหกิจสัมพันธ์ต่อไป ท่านผู้ชมสามารถติดตามข้อมูลข่าวสารด้านแรงงานสัมพันธ์ได้ที่เว็บไซต์และ เฟซบุ๊ก สำนักแรงงานสัมพันธ์ YouTube แรงงานสัมพันธ์ NEWS ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะคะ สำนักแรงงานสัมพันธ์เป็นองค์กรหลักในการสร้างแรงงานสมานฉันท์ ยึดมั่นหลักสุจริตใจ สวัสดีค่ะ